ครับครับเพื่อนๆผมกำลัง ชำอ้อยแดงมาเลยนะครับ เป็นอ้อยที่มาจากประเทศมาเลเซียนะครับ จากพี่ณัฐวัฒน์ชูสอนนะครับ เป็น จากช่อง YouTube อ้อยขนามไร่สมใจนะครับ แกมีพรรคพวก ออยู่ทางใต้นะ ติดชายแดนเยอะนะครับ แกจะมีพันธุ์อ้อย แปลกๆมาให้ผม เรื่อยๆนะครับ ผมคลิปนี้เอาแค่นี้กันนะครับพอดีเขาใช้ไปซื้อเหล้าครับพอดีให้คนมาไถ มาไถนานะครับ เดี๋ยว เขาอยากถอนเดี๋ยวผมไปซื้อเหล้าเขาก่อนเดี๋ยวกลับมาทำต่อนะครับอันนี้เป็นดำไต้หวัน กิ่งไม่สวยนะก็ตัดไปทำ เดี๋ยวไปซื้อเหล้าเขาก่อนครับนี่ครับ ถ่ายคลิปให้ดูนะพี่ณัฐวัฒน์ชูสอนนะครับผม ผมเพาะกล้าแล้วนะนี่มีรากงอกแล้วนะครับ แต่ว่า ตาบางทีมันก็หักมีหักมาบ้างนะครับ แต่ก็ น่าจะมีรอดอยู่นะครับ น่าจะได้เยอะอยู่ ฝนก็จะตกอีกโอ้ ลมมาโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำต่อเดี๋ยวไปซื้อเหล้ากันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ อ้อยคะน้ำแดงมาเล